เนี่ยครับการ ทำงานรถตีดินช้างน้อยครับ ใน สวน กล้วย หอมทอง อ่าเนี่ยครับ ก็จะมี พี่ที่เป็น เกษตรกรมืออาชีพ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ สาธิตอยู่ นะครับ